เลยครับ เป็นงาน US 45 กิโลแบมต้องปรับกล้องลงไหม เดี๋ยวพี่เช็คมุมกล้องแป๊บหนึ่ง นะเพราะว่าลูกเล็ก 45 กิโลลูกค้า มีแค่1ลูก มีแค่1ลูกเลย ตอบแชทหน่อยจ้าได้ค่ะพี่รอแป๊บหนึ่งนะ วันนี้น้องแอดมินเขา ไปเช็คของกันอยู่ แมนกะ น้องแอดมิน เขาทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวรอน้องแอดมินแป๊บหนึ่งลูกค้าตรงนี้น้องวีอยู่หลังบ้านคนเดียว อยู่หลังบ้านผู้เดียวเลย นะคะใครที่รองานสเวตเตอร์เกาหลีนะเดี๋ยวจะเปิดจองให้เร็วๆนี้นะลูกค้า นะคะแต่ว่า ถ้ามีงานตัวอื่นแบบในตู้ YC มาด้วยก็เดี๋ยว รอติดตามรายการสินค้าอีกทีหนึ่งนะคะ เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าเด็ก สนใจเป็นแบบรวมบางเสื้อผ้าทั่วไปหรือว่าแนวสเวตเตอร์กันหนาวดีคะพี่มีโปรโมชั่นหลายตัวเลยนะใครอยากเช็คราคาโปรโมชั่นนะคะคุณพี่ไปดูบนหน้า Facebook ได้เลยนะ เลื่อนบนสุดเนี่ยจะมีตัวนี่เลย Happy October เป็นโปรโมชั่นประจำเดือน ตุลา ปักเอาไว้ด้านบนสุดหน้าเพจ Facebook นะคะ ไปลองดู ไปลองดูไปลองดูเด้อไปลองดูเด้อ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวตัวนี้กัน1323เป็นงานเบอร์3นะคะพี่
ลดไปกี่กิโลตีใส่ เล็บแตก
อ้าวทำไมอันนี้มันคนละรหัสกันเหรอ1323เป็นงาน Not Army Mix นะคะลูกค้าเป็นงาน Not Army Mix เนาะป้ายของเขาถูกไหม1323อ๋อตัวนี้ไม่ได้มีหนึ่งลูกลูกค้าเดี๋ยวขอถ่ายป้ายแป๊บ โอเค1323เป็นงานรวมชุดทหารใครรออยู่ นะคะไม่เคยเปิดรีวิวเลยป้ายหมีวันนี้มาเพิ่งได้เปิดนะคะราคาอยู่ที่กระสอบละ 3,200 บาทจ้า1323 #2 นะคะลูกค้า ให้ดูก่อนเลยว่ามันออกประมาณไหนบ้างใครที่ตามหาแนวแบบไอเทมลายพรางทหาร army หน่อยนะคะลองดูงานตัวนี้ได้เลยเป็นงานเบอร์3นะแม่เบอร์3สีอาจจะไม่ได้ฉ่ำมงลงมากแต่ว่า เน้นขายไม่แพงเอาได้นะอันนี้ให้ดูก่อนตัวแรกเปิดมาเป็นคาโก้กระเป๋าข้างค่ะแม่ คาโก้ กระเป๋าข้างแบบนี้เลย นะคะรูดชายได้ รูดชายได้ค่ะนะคะปรับเอวได้งานไม่ขาดไม่เสียใส่ได้ปกติเสื้อคอกลมค่ะตัวนี้มันเป็น mix army อ่ะพี่มันมีทุกอย่างเสื้อกั๊ก เสื้อแขนยาวเสื้อยืด คาโก้กางเกงแจ็คเก็ตนะคะ ไซส์ก็มาทุกไซส์เหมือนกันเป็น item ลายพรางที่น่าสนใจ item ลายพรางที่น่าสนใจมีของอยู่3ลูกค่ะแม่3ลูกกระสอบละ 3,200 บาทรีวิวน้องลดเพิ่มให้150 บาทใครจะรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยนะคะ พิมพ์รับรีวิวได้เลยเนี่ยถ้าเป็นเสื้อยืดลายพรางก็จะเป็นสไตล์นี้ลูกค้า นะคะมันจะมีผสมเสื้อยืดด้วย เสื้อกั๊กด้วยกางเกงอะไรเงี้ยด้วยนะคะ อันนี้อะไรอ่ะวิอันนี้เป็นชุดแบบแม่เสือสาวมากเลยอ่ะแป๊บนึง วิสวย ของอะไร มอสซี่โอ๊ก ให้ดูป้ายได้เลยเป็นพวกงานลายพรางลูกค้า งานลายพรางอ๋อ แล้วก็แจ็คเก็ต อันนี้สเวตเตอร์ hood นะสวยขึ้นราวเห็นแล้วครับขึ้นราวได้เลยขึ้นราวได้เลยแล้วก็ตัวนี้แจ็คเก็ตน่ารัก เอาไม้เสื้อกับหนีบกางเกงขึ้นได้เลยแล้วก็อันนี้เป็นงานจำสูตรจ้ะแม่อุ้ยแฟชั่น สาวๆมากนะตัวแม่สายฝ่อมาก ตัวแม่สายฝ่อมาก ตัวแม่สายฝ่อมากลูกค้าแล้วมันก็จะออกแบรนด์พวก <coughs> แนวเดินป่านิดนึงอ่ะพี่ เนี่ยอย่างนี้ก็เรียวทีนะคะ เนี่ยคาโก้อีกแล้ว มอซิโอเครือกล้าม นะคะนี่คาโก้ คาโก้กระเป๋าข้างลายพรางมีออกรุ่นนี้มันจะรวม item งาน army งานไม่ใช่ army เขาเรียกงานลายพราง นะคะงานลายพรางที่ไม่ได้เป็นชุดทหารล้วนอ่ะลูกค้าเพราะปกติชุดทหารเขาจะเป็นเสื้อแขนยาวแจ็คเก็ตอีกอย่างหนึ่งเป็นกางเกงเป็นจะออกอีกสไตล์หนึ่งแต่อันนี้ก็คือรวมที่เป็นงานลายพรางนะคะรวมที่เป็นงานลายพรางจากอเมริกานะคะก็คือถ้าทหารอเมริกาเขาออกสวยพี่เขาออกทำราคาได้มากกว่างานจีนนะเนี่ยสเวตเตอร์สวยมากอะเนี่ย ขอสเวตเตอร์เมื่อกี้หน่อยเอาสเวตเตอร์เมื่อกี้มาวางคู่กันอ๋อ เนี่ยแม่ แก๊งสเวตเตอร์แบบเนี้ยถ้าแขวนอยู่บนร้านแม่หนูว่าไปได้25 นะ25ไปได้สวยนะเดี๋ยวแขวนไม้ขึ้นมาเลยมันเป็น item ที่ทำราคาได้อะลูกค้าเนี่ยเสื้อลายพรางค่ะ โอ้โห สวยมาก มันสวยมากเลยอะ มีความแบบ พรางนี่อะให้ดูป้ายให้ดูป้ายที่คอเผื่อใครเล่นเผื่อใครรู้ป้าย รู้ราคา นะคะตัวนี้มันจะไม่ได้เป็นแบบงานทหารจ๋าลูกค้าก็คือรวมนะเนี่ยอาร์มเขาเรียกว่าอะไรคาโก้มาอีกแล้วให้ดู กระเป๋าข้างลายพรางส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นกระเป๋าข้างนะเนี่ยเห็นไหมกระเป๋าข้างอีกแล้ว เฟี้ยวจัดตอนนี้หลังกล้องคือคนมุงอีกแล้วนะลูกค้าเพราะว่างานสวย มันเป็นแนวที่แบบเขาใส่กันนะลูกค้าคนที่เล่นแนวทหารอาร์มี่ นะคะลองดูตัวนี้อีกหนึ่งงานได้นะ อันนี้ของเฟสกอรี่ค่ะคาโก้ค่ะสั้น นะคะขาเดิมนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตัดค่อยแต่งมางานอเมริกาเขาจะเป็นขาเดิมๆกระเป๋าข้าง 3,200 ค่ะพี่ลด150อุ้ยเนี่ยสวยอีกแล้วเห็นไหม ขอโทษทีละคนเอาทีละคนเพราะว่าป้ายสวยเดี๋ยวให้ดูแบรนด์ด้วยเนี่ย feel เดินป่า สวยค่ะนี่ป้ายห้อยเลย อ่ะน้องเค้กซูม แบรนด์ไป จ๋า เอาไปเลยพี่สวย รหัส1323/2นะตัวนี้ sharp 2 sharp 2ยังขนาดเนี้ยโหแต่น้องได้มาแค่ sharp 2นะ ได้มาแค่ sharp 2พี่นี่ค่ะ สวยไหมเรียวทีหนึ่งตัวเรียวทีสเวตเตอร์ สวยมากพี่อะไรได้ไป cap ได้เลยนะคะ cap ได้เลยจ้ะ cap ได้เลยค่ะพี่ โอ้ย เจอ cargo ก็คุ้มแล้วปกติ cargo ก็ลูกละ 5-6 พันน่ะพี่45 โลอ่ะ นี่ค่ะ Carhartt ค่ะพี่จ๋าเคาะอีกหนึ่งเลย มูซี่โอ๊กหรือว่าเป็นของ Carhartt วะใช่ไหม ใกล้ๆกันนะแบรนด์ด้วยกันน่ะลูกค้า ไหนเอาไอ้มูซี่โอ๊กมาโอ๊ก หนูช่วยพี่ดูป้ายดิเราก็ไม่ค่อยรู้แบรนด์หรอกลูกค้า ไม่ค่อยรู้แบรนด์อะไรกับเขาหรอก แต่ว่าสวยอ่ะมันสวยอ่ะ เนี่ยมึงจริงๆไม่ใช่แต่ว่ามันก็สวยอ่ะเห็นปะพี่อะไรรับนะ พี่นกนะคะแคปแล้วดันหนึ่งทักหาน้องแอดมินได้เลย แคปแล้วดันหนึ่งทักหาน้องแอดมินได้เลยเดี๋ยวให้น้องแอดมินสรุปยอดให้นะคะใครไม่ทันลูกนี้เอาลูกใหม่ไปเลย มีอยู่อีก2ลูก12 1323ลูกค้ากลัวจะบอกรหัสผิดเห็นไหม ครับผมขอบคุณมากค่ะพี่เป็นงานรวมทหารนะคะคุณพี่ค่ะรวมลายพรางรวมงานลายพรางนะ1323นะคะ1323ราคา 3,200 บาทเนี่ยคาโก้ค่ะสั้นกระเป๋าข้างลูกค้า สวยมากมันเป็นงานลายพรางนะ ได้ <laughs> จำเอาขามันออกมาหน่อยเอาขามันออกมาหน่อย เนี่ย คาโก้ นะคะคาโก้คาโก้อันนี้เป็น sharp 2ก็คือประมาณเบอร์3นั่นแหละพี่ นะ มูซี่โอ๊กอีกแล้วค่ะ แต่เป็นสเต็ปเสื้อยืดโอ้ยอันเนี้ยเป็นร้อยนะ ขายได้เป็นร้อยบางทีเป็นพันนะพี่ โอ้โห แรงมากเอามี bodysuit ไม่ได้เขาเรียกชุดหมี ชุดหมีชุดหมีออกด้วยนะพี่ โอ้ยเอาจริงมันเป็นงานที่ทำราคาได้หมดเลยอ่ะพี่นึกออกปะ นะไม่ซ้ำอ่ะเดินไม่ชนใครอ่ะกระสอบเนี้ย สวย45กิโลนะคะ มีแค่ไซส์45โลนะว่างอีก2ลูกใหม่ค่ะพี่ นะคะว่างอีก2ลูกใหม่นี่สวยมากเลยเขามีกระเป๋ามีเหมือนแต่งกระเป๋าด้วยสเวตเตอร์คาโก้แจ็คเก็ต ชุดหมีลูกรีวิวออกชุดหมีด้วย นะคะโอ้โหนี่จ้า โอ้เอาเล็กใหญ่ผสมกันเลยเห็นไหม เหลือจัดเลยอันนั้นอ่ะ ซ้อนสักสองไม้ก็ได้เดี๋ยวไม้หัก ไม้พลาสติกเอาไม่อยู่ นะคะค่ะคาโก้อีกแล้วลูกค้าประมาณนี้รหัสที่น้องปักหมุดเลย B1323 ดอกจันดอกจัน นะคะ2ดอกจันนะลูกค้านะ2ดอกจัน ชุดหมีเหมือนกัน หมีเอี้ยมนี่นะ ฟังผิดฟัง นี่ หมีเอี้ยมค่ะดีอันนี้รีวิวติดจองพี่นกเรียบร้อย นะคะ
ลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่
3,200ค่ะพี่45โล45กิโล 3,200นะคะ นี่มูซิโออีกแล้ว แบรนด์นี้เยอะอ่ะเนี่ยก็เรียวทีอ่ะออกเยอะงานลายพราง งานลายพรางนะลูกค้าสเวตเตอร์แจ็คเก็ตชุดหมีอะไรเงี้ยคาโก้ขาสั้นคาโก้ขายาวเสื้อกั๊กทุกอย่างที่มันเป็นงานลายพรางอ่ะพี่แล้วมันเป็นลายพรางที่ มันทำราคาได้มากกว่างานจีนอยู่แล้วคนละสไตล์กันคนละสไตล์กันกับงานจีนนะคะแล้วก็คนละสไตล์กับตัวที่เป็นงานชุดทหารถ้าเป็นงานชุดทหารมันจะออกที่เป็นแจ็คเก็ตหรือกับกางเกงนะส่วนใหญ่นะคะแต่รุ่นนี้มันก็จะออกแบบจิปาถะเนี่ยมีชุดหมีมาอีกแล้วลูนชุดหมีสวยด้วยพี่ ชุดหมีสวยมาก
พี่พลอยลูกค้าถามว่า เสื้อแฟชั่นไหมคะ
เสื้อแฟชั่นมีค่ะแฟชั่น059มาบอนไซ A12 นะ สวยสไตล์แบบเสื้อแฟชั่นทรงเชิ้ตทรง crop แขนสั้นแขนยาวอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะเป็นรุ่นนั้นเลย อ้าวเพิ่งเห็นป้ายขอโทษทีของ Wrangler ค่ะ ค่ะโก้ ไปไหนแล้วล่ะ นี่ฮะ Wrangler แล้วก็จะเป็นสไตล์แบบเนี่ยแจ็คเก็ตเวอร์วังอลังนี กางเกงแบบผ้าสเวตเตอร์ cotton ลายพรางขายาวนะคะลายพรางแผ่นนี้ก็คือรวมทุกอย่างที่มันเป็นงานลายพรางค่ะพี่เสื้อยืดก็มีผสมไปนะแต่ว่าเสื้อยืดสวย นะคะเสื้อยืดสวยเนี่ยพี่ สวยนะ เสื้อยืดแจ่มเลย
พี่พลอยลูกค้าถามว่าใช้เอเชียหรือยุโรป
อันนี้ยุโรปค่ะพี่อันนี้งานยุโรปไซส์เมกาแต่ว่าไม่ได้ oversize มากนะเนี่ยเอวก็เอวประมาณคุณผู้ชายอ่ะพี่36 38 40ไม่เกินนี้ไม่ได้ oversize มากแต่ก็ไม่ได้เล็กจิ๋วไซส์กำลังใส่นะคะถ้าใครเคยเปิดงานพวก cotton ชายยีนชายงานเมกาป้ายหมีอันนี้งานป้ายหมีนะน้องเอางาน US มีแค่ป้ายเดียวที่ sabuyorder มีรับมาแค่ป้ายเดียวสวยๆเลยนะคะก็คือน้องป้ายหมีนี่แหละลูกค้าใครจะเอาลูกใหม่ยังมีว่างอีก2ลูกนะคะมีว่างอีก2ลูกน่าจะ2ลูก3ลูกประมาณนี้ค่ะพี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูอ่ะสเต็ปหมีก่อน งานหมีลูกนี้เห็นไหม เปิดสอบ 3,200 ค่ะพี่ ได้หมีอย่างเงี้ยพี่ขายเท่าไหร่ชุดละ500ขายหมีขายงานชุดหมีชุดละ500เหม่อมองฟ้าอยากกลับบ้านแล้วตะลูน เนี่ยชุดหมีอย่างเงี้ยวัยรุ่นใส่อ่ะวัยรุ่นวินเทจแล้วตอนนี้คือหน้า festival คอนเสิร์ต วัยรุ่นหาชุดแปลกๆหาชุดเท่ๆใส่กันเนี่ยโอ้โหดูดิ อย่างเงี้ยขายเท่าไหร่อ่ะพี่ชุด500นะบ้านหนูอ่ะบ้านหนูขายชุดละ500บางที่ up เป็นพันนะถ้าอยู่ตามกลุ่มแบบวินเทจ อ๋อกลุ่มขายงานวินเทจตัวเดียวชิ้นเดียวเนี่ยพี่ดูนะโอ้โหอันนี้ต้องขออนุญาตมา move นี้เลย คาโก้ขาสั้น นะคะลายพราง มีลูกใหม่อีก2ลูกลูกค้าขายาว แล้วเป็นงานที่เป็นป้ายแบบป้ายแบรนด์อะนะมูซิโอ เรียวทีลายพรางของแท้เนื้อผ้าดี cotton สำลีมีผสมสเวตเตอร์บ้างโอ้ชอบมาก แก๊งงานสเวตเตอร์นี่ลูกเดียวนะ45 โลแต่ได้งานแบบสวยๆเยอะเลยลูกค้า นะคะสเวตเตอร์เนี่ยอเมริกาไซส์ยุโรปไม่เล็กแต่ก็ไม่ใหญ่แบบเกินนะคะกำลังสวย อ่ะฟากแจ็คเก็ต สเวตเตอร์ สวยๆทั้งนั้นอย่างเงี้ยก็150อ่ะ150 200อ่ะพี่ชิ้นหนึ่งนะคะ150 200อ่ะพี่เนี่ยแจ็คเก็ตแบบเนี้ยกริบๆเลย Mountain นะคะ มี Carhartt มีอะไรอย่างเงี้ยก็ลุ้นๆกันไปบางตัวถ้าเป็นงานเด็กก็ขายราคาลดหลั่นไปเนาะ ราคากันว่าไปน่ะแต่ตัวทำราคามีเยอะ ว่าไอ้สองลูกใหม่ใครจะเอาก็ตามไป CF กันหลังบ้านนะพี่นะเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันชอบงานไหนไหมพรมเกาหลี ชอบงานเสื้อกั๊กบูนวมแบรนด์ออกดีมากฉ่ำขนเป็ดออกเลิศราคาโปร 5,500 ไหมพรมเกาหลีราคา 3,500 แล้วก็รุ่นนี้ Not Army นะ1323ดอกจันดอกจันแคปไลฟ์สดแคปรหัสทักสั่งซื้อหลังบ้านได้เลยวันนี้ไปแล้วลูกค้าค่ะขออนุญาตรับยอดหลังบ้านก่อนสวัสดีค่ะ